สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ป้าเล็กพามาร้านค้า ขายพันธุ์ไผ่ของวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขนะคะ พามารู้จักกับเจ้าของสวนไผ่มีสุขสองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดารุณีบุญช่วยค่ะ เป็น
เดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้นะคะน้าติ๊ดน้าติ๊ดกับป้าเหลานะคะ จะพาเราชมร้านค้า วิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขของเรานะคะ มาดูกันว่าเราจำหน่ายพันธุ์ไผ่อะไรบ้างคะ
อันนี้ไผ่
ไผ่เลี้ยงล
ไผ่ไผ่เลี้ยงค่ะ ไผ่เลี้ยงลำ
ไผ่เลี้ยงลำนะคะ
ค่ะ
นี่
อันนี้เป็นไผ่ซางหม่น
ไผ่ซางหม่นค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทางนี้ทางทางนี้เป็นไผ่ไผ่หม่าจูค่ะ
ไผ่มาจู มาจูมันดียังไงคะ
ค่ะ ก็ทานหน่อได้ใช้ใบทำห่อบ๊ะจ่างอะค่ะ
ำลำสวย
อ่าโอเค มาจูนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ไผ่เลี้ยงเหมือนกันค่ะ
ไผ่เลี้ยงลำเอาไว้ทำอะไรคะ
ไผ่เลี้ยงลำเหมือนกัน เอาไว้ค้ำทุเรียน เอาไว้ปลูกทำอุโมงค์ก็ได้ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นไผ่ใช้ลำค่ะ
หน่อก็กินอร่อย
เป็นไผ่ใช้ลำ
ไผ่เลี้ยงลำ ต่อไปค่ะ
ต่อไปก็ต้นสูงๆนี่ก็เป็นไผ่ดำค่ะค่ะไผ่ดำ
สูงสูงดำดำอะค่ะ ดำติมอ
ดำติมอค่ะ
อ่าดำตีมอ อันนี้เป็นไผ่สวยงามเนาะเป็นไผ่ประดับ
เป็นไผ่ประดับค่ะ
อ่าเออ
ยิ่งแก่ยิ่งดำอ่า
ไปต่อกันเลยค่ะ
ไปต่อ อันนี้เป็นไผ่หยกนะคะ
ไหนเอ่ย
เนี่ยเป็นไผ่หยก
นี่ปลูกปีเดียวแล้วเนี่ยปีเดียว
ว้าวยังงาม
ปลูกปลูก
ปีเดียวยังไม่ได้ป
เลยค่ะ
ปีเดียัยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
นี่มีนอนด้วย
เป็นไผ่หยก
ไผ่หยกเป็นไผ่ประดับเนาะ
อันนี้เราปลูก
ไผ่สวยงาม
ไผ่ประดับ
นาติเนาะ
อันนี้เราปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะคะ
เป็นไผ่ประดับ อ่า เป็นต้นแม่พันธุ์ว้าวนอสวยมาก
แม่พันธุ์ของของสวนเรา
นอสวยนะคะ
มีสองต้นนะคะ
โอเค
นี่สวยมาก อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ
ต้นแม่พันธุ์
อันนี้เรายัง
ปลูกปลูกไม่ถึงปีเนาะอาทิตย์ถึงไหมไม่ถึงเนาะ
เลี้ยงไว้ก่อน สวยงามมากเลยค่ะ
ไม่ถึง
เด็ก
อ่า
เออ อันนี้บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
อันนี้ก็คือ ผงหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ
ไผ่กินดิบของเรา
ค่ะกินกินดิบหนอกินดิบได้ค่ะ
ทำส้มตำอร่อยมาก
ตำส้มตำอร่อยมากค่ะ
อ่า โอเค
นาทิตเคยเอาไปแกงเผ็ดไหมคะ
บงหวานเพชรน้ำผึ้งเราก็มีนะคะ
แกงแกงแกงเผ็ดปลาก็อร่อยนะคะ แกงเผ็ดน้ำใส
ให้ดูต้นพันธุ์แข็งแรง สวยๆ
อันนี้เป็นไผ่หลอดนะคะ หลอดนี่เอาไปใช้ทำหลอด
ดูดน้
เอ่อแทนดูดน้ำแทนแทนแทนหลอดพลาสติกอะค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เอาไปใช้เป็นวัสดุธรรมชาติเนาะ
เอาไป
นี่ค่ะ ต้นพันธุ์ให้ดูนะคะ แข็งแรง นี่
ำแข็งแรงมากแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
ขนาดของหลอดไม่ได้ใหญ่เกินไปเนาะ
สวยสวย
ขนาดของ
โอ้
สวยสวยเลย
หลอดไม่ใหญ่เกินไปก็ขนาดพอดีพอดีของหลอดอะค่ะ
กำลังพอดีอ่ะ เด็กๆเด็กๆดูได้อ่ะใช้ได้อ่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นไผ่หลอดเงิน ใช้ใช้ประดับสวนประดับรั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้ในการ
อันนี้ดูดได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้ดูด
อันนี้ดูดไม่ได้
ดูดไม่ได้นะ
ใช้เป็นไม้ประดับอะค่ะ
เอาเป็นไผ่หลอดแต่เอามามาใช้แทน
ค่ะแต่ถ้าจะดูดก็ดูดได้นะ ไม่ห้าม
อันนี้แล้วแต่เลยนะ
แต่หลอดมันจะใหญ่หน่อย
โอเคค่ะ
ค่ะ อันนี้ไผ่น้ำเต้า
ตามมาด้วยอันนี้ไผ่น้ำเต้าเป็น
ไผ่มงคล
เป็น เป็นไผ่ประดับ
ไผ่ประดับ
เป็นไผ่มงคลนะคะเต้าเงินเต้าทอง
สวยงาม ดูนะคะแข็งแรงแข็งแรง
ค่ะ
โอเคไผ่ประดับของเรานะคะไผ่น้ำเต้าค่ะ
เป็นแก้วดาว ปักกิ่งปักกิ่งนอ
ปักกิ่งก็แข็งแรงหน่อทานอร่อยค่ะ
อ่าปักกิ่งอันนี้ปักกิ่งเนาะ
ค่ะหน่อทานอร่อยและหน่อจะใหญ่มากแต่ไม่มีหน่อให้ดูเนาะ
นอนอไปนอกินไปแล้ว
ปักกิ่งเดี๋ยวเราพาไปดูถึงสวนเลย
อ่า
ถึงเอ่อขั้นตอนการตอนกัน
เล็กๆอันนี้อันนี้ปักกิ่งอันนั้นไม่ใช่
อันนี้เก้าดาว
อ่ะ มาตรงนี้นะคะเก้าดาว
นี่เก้าดาว ค่ะ
เก้าดาวที่สวยงาม
ก็จะมีน้ำเล็กน้อย
มีน้ำด้วย
แล้วก็ แล้วก็มีไผ่เหลือง
โอเคค่ะ อันนี้เป็นไผ่เหลือง
ไผ่เหลืองนี่ก็เป็นไม้ประดับเหมือนกันค่ะ
ไม้ประดับสวยงามค่ะ ไผ่เหลือง
อันนี้เป็นไผ่สีทองค่ะ
ต้นสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองสวย
แล้วมันต่างกับไผ่เหลืองยังไงอ่ะนะติ๊ด
เป็นเป็นสีทอง สีทองไม่มีลาย
ไผ่เหลืองต้นเขาจะสีเขาจะมีลายค่ะ ต้นเขาจะมีลายแต่อันนี้
อ๋อ เขาจะมีลายเส้น
ใช
เล็กๆนี่ไผ่
่
นะคะอัน
เหลือง
อันนี้ไผ่ไผ่ไผ่สีทอง
นี้ ไผ่สีทองเนี่ยเขาจะสี
และลำเขาจะเล็กกว่าไผ่
เนียนสีเดียว อ่าฮะอย่างนี้นี่เอง
กว่าไผ่เหลือง
นี่ค่ะ
สวยมากค่ะ
ต้นนี้สวยมากเลยนะออกหน่อด้วย
อันนี้หน่อ อันนี้มัน
ปลูกปนกับไผ่อะไรนะติ๊ด
อันนี้เขาปลูกปนไว้กับไผ่หยกกอในกอเดียวกัน
อ่า อันนี้เป็นไผ่หยกนะคะ สีขาวสีเขียวสีเขียวเขียวเนาะ สีเขียวไผ่หยก นี่ อ่า โอเค ไปไหนต่อเอ่ยป่ะ
เป็นเป็นไผ่ไผ่เหลืองค่ะ
ไผ่เหลือง
ลำต้นเขาจะใหญ่กว่า แล้วก็ใหญ่กว่าไผ่สีทอง แล้วต้นเขาจะมีลายเส้นนะคะสวยค่ะ
อ๋อนี่ไง เห็นไหมคะ
มีลายเส้น
มีข้อสังเกตมันคือแบบนี่มีลายเส้นสีเขียวสวยด้วย
ค่ะ
แต่ต้นนี้ก็มีหน่อ แทงหน่อแล้วสวยแข็งแรง นี่ค่ะ ใช้วัสดุธรรมชาติ เอาเศษใบมงใบไม้เอาหญ้ามาใส่
อ่า
นี่ค่ะ สวยงามเลย
คือไผ่ดำ
อันนี้ไผ่ดำ
นี่เป็นไผ่ดำนะคะ
ไผ่ดำเป็นไม้ประดับเป็นทำกำแพงดำติมอร์ค่ะ
ดำติมอร์เนาะ นี่
เอาไปปลูก
มาซื้อที่นี่นะคะ คุ้ม
ต้นต้นนี้เท่าไหร่นะพี่
<laughs> ออกหนอออกมาทะลุถุงไปเลย
แต่นอมันขึ้นดีมาก
แข็งแรงมาก
แข็งแรงแข็งแรงทนทุกสภาพดินฟ้าอากาศเลยไผ่ดำโตเร็วมาก
สวยมาก
โตเร็วค่ะ
สวยมาก
แต่หน่อทานไม่อร่อยค่ะ
เห็นไหม
หน่อมันจะขม
เหมาะที่จะไปทำรั้วนะเราจะไม่โดนขโมยหน่อนะ
เหมาะไปทำรั้ว ทำกำแพง
<laughs> เป็นไม้ประดับค่ะสวยงามต้นตรงลำสูงเลย
ค่ะเป็นไม้ประดับ
โอเคค่ะ ไปต่อเลย
แพงจะเสียมตักจักมา
นี่ค่ะ ให้ดูค่ะ เวลาที่เราซื้อไผ่สีทองไปต่อต่อต่อตั้งเป็นแถวเป็นกำแพง สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ สำหรับท่านใดที่มาที่ปั๊มบางจากนะคะ แวะมาดูพันธุ์ไผ่ค่ะ จะมาเจอผู้ดูแลนี่นะคะ คนดูแลรดน้ำแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อืม ชื่อป้าเมาจ้ะ
นี่ป้าเมาของเรานะคะ ถามป้าเมาได้ว่าต้นไผ่ต้นไหนเป็นยังไง
ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ หรือว่าอยากจะเจอน้าตี๊ดนะคะ ก็
เมา
<laughs> เดี๋ยวป้าเมาจะวิ่งไปตาม <laughs> หลังจากเดินไปนะคะ ชมสวนไผ่ป้าเหล่าไปเจออาหารค่ะ ชิมค่ะ
ทำไมไม่โฆษณาไอ้ต้นไม้ให้มั่งอ่ะทำไมไม่โฆษณาต้นไม้ไปด้วยมีต้นไม้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย
ได้เลย
ถ้าได้กะปิน่าจะดีนะ
แกแนะนำไปเลย ต้องกะปิแม่จำปาด้วย
ใช่ค่ะเอาได้ลองสักลูกไหม
คือคือ
ไม่เอา
อืมจะอร่อยนะ มันไม่เปรี้ยวมาก
อืมอื้อหือ
อื มนี่ ขาดกะปิแม่จำปาค่ะ
อืม พันไผ่แล้วนะคะ เรายังมีไม้ประดับโป๊ยเซียนใบเตยแล้วก็อ่าเศรษฐีเรือนใน แล้วก็มีบัว เราจะพาไปชมข้างในอีกค่ะ
มีมีไม้ดอกไม้ประดับขายด้วยละ
มาที่นี่นะคะ นอกจากมาเดินดูพันธุ์ไผ่ค่ะ แล้วน้าติ๊ด
อันนี้
แกเป็นคนรักต้นไม้ แกก็มีไม้ประดับ
อ่า นี่เรากำลังกำลังตัดแต่งใหม่ยังไม่ออกดอก
สวยๆสำหรับคนที่ชอบตกแต่งบ้านเนาะ นี่
ชอบไม้ดอกไม้ประดับ อันนี้นี่ข้างในเยอะแยะเยอะเลย
มาเดินดูค่ะมาดูกันเพลินๆเลย
นี่นี่มีข้างในเยอะเลยค่ะเนี่ย
ที่นี่
แพงไหมคะน้าตี๊ด
ไม่
สวย
ราคา
แพงค่ะสามสิบห้าสี่สิบ
ไหมคะ นี่
ราคาไม่แพงค่ะ
ราคาจับต้องได้
นี่สวยสวย แข็งแรง แข็งแรง
อันนี้สวยจังเลยอ่ะ มันชื่ออะไรเนี่ย
บอนค่ะชื่ออะไร
บอนสี บอนสี
ชื่ออะไรชื่ออะไร <laughs> ป้าเล็กเจอบอนสี
ชื่ออะไรจำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้
นาตี๊ดตรงนี้เท่าไหร่
<laughs> ไม่กล้าบอกชื่อเดี๋ยวบอกผิด <laughs> นี่พี่บอนสีด้วย
เดี๋ยวบอกไป อ่า แล้วก็มีสับปะรดสี
นี่ถ้าชอบลายลายสีสีนี่ค่ะ
อ่า
สับปะรดส
คือตากล้องจะช็อปไปเลยไหม
ี นี่อะไรคะ นี่อะไร เอ่ย นี่อะไร
อันนี้ก็สับปะรดสีเหมือนกัน
สับปะรดสีเหมือนกันตระกูลเดียวกันแต่ว่า
นี่นี่นี่
จำชื่อไม่ได้ค่ะ
สำหรับเอ่อ
ปลูกอย่างเดียว
สายไม้ดอกไม้ประดับคงรู้จักอะแต่ป้าเล็กมันเป็นสายไผ่ไงก็เลยไม่รู้จักชื่อเนี่ย รู้แต่ว่าสวยแล้วกัน
อ่า
นี่ค่ะ ให้ดูค่ะ
อันนี้เป็นต้นช่อม่วงพวงคราม
นี
ช่อม่วงพ่วงครามแล้วก็จะมี
ไม้เลื้อยค่ะ ไม้เลื้อย อันนี้ไม้เลื้อย
จะมีดอกอัญชันด้วย
เอ๊ะชะมวงพวงครามเนี่ยมันมีดอกทั้งปีไหมคะเนี่ย
มีมีถ้าใส่ปุ๋ยดูแลดี
สมุนไพร
เขาออกดอกทั้ง
ๆ
นี่
ปี
ออกดอกทั้งปี
ดอกเป็นช่อสีสีครามเหมือนสีม่วง
สี สีม่วงสีคราม
สวยงาม สวยงาม
สีขาวดูออกมาสวยหมด
ใช่
อ่า มีเยอะเลยอ่ะ
น้าติ๊กทำเรือนเพาะชำไว้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ความชอบส่วนตัว
ตอนนี้กำลังปรับปรุงก็เลยดูไม่ค่อยสวย
อันนี้เป็นความรักในต้นไม้ของแก
มีมะนาวด้วยนะแต่ลูกร่วงหมดเลย
มีทุกอย่างค่ะ <laughs> มีทุกอย่างที่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้มาถ่ายทำผัก
เดี๋ยวถ้าใครมาที่ที่ปั๊มบางจากนะคะ
รู้นะมันแพง
แวะมาค่ะ ร้านค้าของวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุข
ดูน้ำฝนตกเยอะเริ่มเป็นตัวเปียกเลย
แวะมาเติมน้ำมันแล้วแวะมาดูเลยค่ะ ที่นี่สวยจริงๆ
มีต้นไม้บ้านๆราคาจับต้องได้
ต้นไม้ นี่ค่ะ
ไม่แพงอย่างที่คิด
มีจันผาด้วยถ้าใครสนใจจันจันผา
นี่
เพาะไว้
สำหรับคนที่ดูคลิปนะคะ ดูคลิปนี้บอกว่า มาหาน้าติ๊ดเนี่ย ดูคลิปมาเนี่ยน้าติ๊ดจะลดให้พิเศษ
จะมาซื้อต้นไม้
<laughs> บอกเป็น เอฟ ซี สวนไผ่มีสุข
ถ้าถูกใจแล้วแจกเลย
<laughs> นี่ ได้ยินไหมเขาบอกถูกใจแจกเลยอ่ะไม่ต้องซื้อด้วยอ่ะ
ถูกใจแล้วแจกเลย
<laughs> แวะมาดูกันนะคะ สวยๆ
จะได้ดูต้นมะละกอมีอัญชันด้วย
อ่า นี่น้าติ๊ดแกโชว์นี้
นาทียังปลูกปลูกผักปลอดสารด้วยนะเล็กเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำ
นี่ ปลูกมะละกอให้อัญชันเลื้อยขึ้นนะคะ เนี่ยเกษตรธรรมชาติ
ใช่กัน
นี่ อันนี้เป็น
พุทพุทธชมพูค่ะ
ไม้เลื้อยเนาะ
เป็นไม้เลื้อยไม้ประดับ
ไม้เลื้อยที่น้าติ๊ดภูมิใจเสนอ
หอมไหมนาที เป็นไม้ดอกหอม
<laughs> สวยจริงๆ
ดอกไม่หอมแต่สวย
สวยจริงๆเป็นสวย สวยแต่ไม่นี่นี่
ดอกไม่หอมแต่สวย
นี่
สวยมากชมพูพุทธชมพู
พุธเขาเรียกอะไรนะพุธสีชมพู
พุทธชมพู
พุธชมพู
นี่ อันนี้ขายหรือว่าโชว์เนี่ย ฮะ
โชว์ค่ะตอนนี้ต้นนี้โชว์ยังไม่ได้ขยายพันธุ์
อันนี้โชว์โชว์ค่ะ ภูมิใจเสนอ อันนี้โชว์ค่ะ ไม่ได้ขาย อันนี้ขายหรือโชว์อ่ะนะติ๊ด
อันนี้อันนี้ต้นใหญ่นะคะ
นี่ขาย
ต้นต้นใหญ่ต้นใหญ่ขายค่ะ
เนี่ย อะไรนะชื่อ
ปรงปรงญี่ปุ่น
อ่า ปรงญี่ปุ่นนะติ๊ดเขาขายนะเนี่ยนะติ๊ดเขาไม่ได้โชว์นะ
ขายค่ะสนใจสนใจเข้ามาสอบถามราคาได้ค่ะ
อ่า เดินมาชมมาถามราคา นี่ค่ะ สวยๆปรงญี่ปุ่น
มีมีแค่นี้นะคะมีอยู่สี่ต้นนะคะ สี่ต้นหมดแล้วนะคะ
<laughs> หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะป้าเล็กป้าเหลาแล้วก็น้าติ๊ดนะคะ ต้องลาทุกๆคนไปก่อน ถ้าสนใจพันธุ์ไผ่ มาที่นี่เลยค่ะ ปั๊มบางจากกระแสบนนะคะ มาที่ ร้านค้าวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขของพวกเรานะคะ มาเจอป้าเมา มาเจอน้าติ๊ดมาเดินชมก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบเรื่องราวของไผ่ชอบการปลูกไผ่ชอบเกษตรแนวสวนไผ่มีสุข ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบา
สวนไผ่มีสุขค่ะ บ๊ายบาย
ย
เดี๋ยวป้าเล็กจะกินโชว์
ค่ะ No no no.